ปืนยิงเข้าไปภายในโรงงานดังกล่าว โดยพบลูกเป็นวาล์วปืนฝังลูกปืน
มันสูงเกินอ่ะแม่ปรับ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครอง
สายตรงเนี้ยด้านข้างเนี้ยได้เห็นไหมเห็นไหมเออเนี้ย
โดยไม่ได้รับอนุญาต
อ๋ออ๋อเห็นละเห็นละ
ว่ามันเป็นของโรงงาน
ขาแบบ ตรง
และบริษัทไทยเมล่าเพชรไทยจำกัด
ข้างหน้าเนี้ยไงแม่
ต่อมาถูกยึดและขายทอดตลาด ซึ่งนายธรรมนัสหรือผู้กองตุ๋ยประธานกรรมการบริษัทธรรมนัสกรุ๊ปจำกัด
เนี่ยมันเป็น พวกเสียบการ์ดใช่ไหม
ได้เปิดเผยว่าบริษัทธรรมนัสกล่าวได้รับการมอบจากคณะกรรมการของรัฐพลเอกกระทรวงการคลังให้มาดูแลความ
โอ้โห ขย่มใหญ่เลย
ยมใหญ่เลยเหรอลูก
ปลอดภัยในพื้นที่ ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของบางจากบริหารสินทรัพย์ไทย
เออยมเลยลูก
ธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์
เดี๋ยวขอดูขาก็หน่อยค่ะขานิดเดียวถึง
และบางจากบริหารสินทรัพย์หรือ
ค่ะค่ะถึง
ต่อมาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม
นะ
ถึงไม่ถึงจะขย่มได้ไง
ได้มีการแกนนำฝ่ายพลเอกรณวิทย์เก่งดีและนายธวัชชัยสุวรรณ
ถ่ายตรงขาให้เขาดูหน่อย
ภาค
เขาจะดูอันนี้มั่ง
การสินทรัพย์
อ๋อ
ที่สำรองประจำในพื้นที่
โอ้โห
ซึ่งต้องเสียเงินรายละ 5,000 ถึง 10,000 บาท
อ้าว
แต่แกนนำไม่ยินยอม
เออ
ใหม่ดิเอาใหม่ดิลูกเอานี้ลงไปแล้วขยมเลย
พร้อมทั้งระบุว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงงานดังกล่าว
เออ
เป็น
สับขาลอกเลย
ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
เออ ถึงถ้าต่ำกว่านี้ก็
ซึ่งตำรวจ แกนนำไป15 คน
เออได้ได้เออเออเออ
ไปดูความคืบหน้าคดีของหมอนุชนะคะวันนี้ตำรวจนครบาลพญาไทค่ะได้ใช้เวลาในการสอบปากคำบุตรสาวของพันเอกศศินานถึง
กระโดดเพิ่มไหม
30 ชั่วโมง
หมุนไม่รอบเลยนะอันเนี้ยหมุนได้ 360 องศา
ซึ่ง ว่าภายใน 2 วันนี้ค่ะจะสามารถแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุได้นะคะขณะที่อาการของหมอนุชนั้นก็ยังคงทรง
อ่า
ชอบอะสิ
<laughs> ใครวะ ใครวะใครวะใครวะโอ้โห
นางสาวพิมพิสุทธิ์บุตรสาวของพันเอกศศิผู้กลับที่อ้างว่าเป็นคนขับรถยนต์ชนจรวดแพทย์หญิงหทัยพรอยุธยาของหมอนุช
ช้างร้องเลยช้างร้องเลยลูก
ได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.พญาไทเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันนี้นะคะหลังจากที่เลื่อนการให้ปากคำมาตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนโดยนางสาวพิมพิสุทธิ์ได้สวมหมวกปิดบังใบหน้าเดินทางมาพร้อมกับญาติและนายทหารพระธรรมนูญเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเป็นเวลากว่า 4 ชั่วโมง